แต่มีกฎหมายนี้ครับพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปีสามสิบห้ามาตราเก้าสิบเจ็ดเขาบอกว่าใครทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้แก่รัฐนะครับตามมูลค่าทั้งหมดตอนนี้ทุกมาตรการที่รัฐมนตรีเองก็ตามหน่วยการต่างๆเองก็ตามพยายามจะรับซื้อพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วใช้เงินทั้งนั้นเงินคือเงินภาษีของพวกเราและประชาชนถ้ามันมีผู้ที่ควรจะต้องรับผิดชอบเขาควรจะต้องเป็นคนจ่ายเงินนี้แทนพวกเราทั้งหมดแล้วใครครับที่ต้องเป็นเจ้าภาพรักษาการตามพรบนี้คือใครครับคือนายกรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์จนถึงบัดนี้ผมยังไม่เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ออกมาพูดเรื่องนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมวาโยอัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับกับการอภิปรายในยติปลาหมอคางดำในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าภาพสะท้อนในสภาผู้แทนราษฎรของเราวันนี้นะครับเป็นภาพที่น่าชื่นใจเพราะว่าทั้งฝ่ายค้านเองและก็ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยมีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งนะครับในวาระนี้ที่กลายเป็นวาระแห่งชาติแล้วแล้วก็เห็นตรงกันว่ามันเป็นปัญหาจริงๆยติของเรานี่ถึงกับขนาดว่ามีรัฐมนตรีนะครับท่านอรรถกรนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านเนี่ยมาอภิปรายด้วยตนเองด้วยนะครับถือว่ามีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ตัวรัฐมนตรีเองด้วยนะครับที่ให้ความสนใจในวันนี้นะครับผมขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะครับท่านประธานแต่ผมคิดว่าในเรื่องของความน่ากลัวในเรื่องของพิษภัยต่างๆของตัวปลาหมอคางดำเนี่ยคงไม่ต้องสรุปแล้วขออนุญาตนำสไลด์ขึ้นนะครับขออนุญาตสรุปเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในประเทศไทยของเราไม่เคยมีสัตว์สายพันธุ์นี้เข้ามาเหยียบอยู่ในแผ่นดินนับตั้งแต่เป็นประเทศไทยย้อนกลับไปถึงเป็นสยามประเทศไม่มีนะมีครั้งแรกที่มันจะปรากฏเข้ามาเนี่ยนะครับเหยียบมาเป็นชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนปีสี่เก้าครับมีบริษัทเอกชนเนี่ยขอนำเข้ามาวิจัยและได้รับอนุญาตจาก คณะกรรมการ ไอ บี ซี คือคณะกรรมการความหลากหลายทางชีวภาพของกรมประมงซึ่งเป็นไปตามกฎหมายครับมาตรา ห้าสิบสี่ ของพรบการประมง สองสี่เก้าศูนย์ ต้องขออนุญาตแต่การอนุญาตนั้นมีเงื่อนไขครับการอนุญาตแบบมีเงื่อนไขเนี่ยมันจะไม่ครั้งเดียวจบมันจะมีอายุ ใบใบอนุญาตเนี่ยมีอายุสักประมาณปีหนึ่งสี่เก้าจบห้าศูนย์ยังไม่เอาเข้ามา ห้าหนึ่งขอใหม่ท่านประธานจบห้าสองยังพร้อมมาเข้ามา ห้าสามเลยขอใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะบอกว่าติดต่อกับบริษัทผู้ขายปลาที่กาหน้าได้แล้วนะครับแล้วก็นำเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยครั้งแรกนะครับปลาหมอคางดำเข้ามาในแผ่นดินไทยครั้งแรกเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผ่านไปเดือนเดียวท่านประธานมกราคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางบริษัทเอกชนผู้ทำวิจัยเนี่ยบอกว่าไม่ทำแล้ว ปลาตายหมดเหลือห้าสิบตัวแต่หลังจากนั้นหลังจากนั้นภายในปีเดียวกันจากรายงานกรมประมงเนี่ยครับในช่วงปลายปีห้าสี่ชาวบ้านพบครับพบไอปลาหมอคางดำที่ไม่เคยปรากฏเลยในประเทศไทยมาก่อนเนี่ยจนมีคนเอาเข้ามาเนี่ยตอนห้าสาม ห้าสี่นะครับเจอเลยในปีเดียวกันนั่นแหละครับแล้วเจอที่ไหนครับเจอแถวแถวคลองรอบๆหลังจากนั้นก็เริ่มแพร่ระบาดออกไปในจังหวัดใกล้เคียงครับเป็นสองจังหวัดสามจังหวัดสี่จังหวัดห้าจังหวัดหกจังหวัดว่ากันมีข้อถกเถียงในช่วงปีห้าหกถึงห้าเก้าว่าเอ๊ะมันระบาดจนถึงขนาดว่ามันมีการส่งออกปลาหมอคางดำหรือเปล่าตรงนี้ยังเป็นข้อถกเถียงกันปีหกสิบชาวบ้านเริ่มไปร้องครับเพราะมันไม่ไหวแล้วจริงๆระบาดไปห้าหกจังหวัดชาวบ้านไปร้องคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนชาวบ้านไปร้องที่กรมประมงลงไปตรวจครับในพื้นที่แลบตรงปรากฏหว่านแหไปในบ่อพักน้ำเจอปลาหมอคางดำในแลบของกรมประมงในแลบของบริษัทเอกชนยังอยู่ตรงนั้นเลยทีนี้มันเลยเกิดคำถามครับท่านประธานครับสไลด์ถัดไปครับมันจึงเกิดคำถามขึ้นมาว่าสรุปแล้วไอ้ปลาที่ระบาดกันอยู่นี้มันหลุดมาจากการวิจัยผมก็เลยต้องสืบค้นต่อไปท่านประธานครับปรากฏมีท่านอาจารย์อภิรดีครับท่านได้ทำวิจัยเรื่องนี้เอาไว้แล้วและตีพิมพ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยท่านเก็บตัวอย่างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไล่เรื่อยเป็นต้นมาโดยยังมีการเปรียบเทียบถึงตัว พันธุกรรมของปลาที่จับได้ในบ่อพักในแลบของเอกชนตอนปี หกสิบ งานวิจัยนี้ชื่อว่าการวิเคราะห์เส้นทางการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำในเขตพื้นที่ชายฝั่งของไทยจากโครงสร้างทางพันธุกรรมของประชากรผมก็ไปอ่านว่าเออเฮ้ยไอเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยมันจะช่วยหาต้นตอเส้นทางการแพร่ระบาดและและก็แหล่งที่มาของไอ้ปลาที่มันระบาดได้อยู่ท่านอาจารย์อภิรดีได้สรุปผลการศึกษางานวิจัยนี้ออกมาว่าระยะห่างทางพันธุศาสตร์ทั้งว่าเนี่ยนะครับมันต่ำความใกล้ชิดกันของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันต่ำมากแสดงให้เห็นว่าอะไรครับแสดงให้เห็นว่าแต่ละประชากรย่อยของปลาเนี่ยไม่มีความแตกต่างทางพันธุกรรมมากนะการศึกษาในครั้งนี้ช่วยยืนยันที่มาของการแพร่ระบาดโดยข้อมูลระยะห่างทางพันธุศาสตร์และการจัดลำดับความสัมพันธ์เชิงวิวัฒนาการชี้ให้เห็นว่าประชากรปลาหมอคางดำที่แพร่ระบาดในประเทศไทยมีที่มาร่วมกันคือมันเป็นพี่น้องกันหมดว่างั้นท่านประธานมาจากพ่อแม่กันแค่ไม่กี่มันมาร่วมกันสไลด์ถัดไปครับจากการศึกษาโดยกรมประมงนี้เองที่ตีพิมพ์ตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีข้อเสนอแนะออกมาครับว่าไอการระบุแหล่งต้นกำเนิดนะครับ ต้นกำเนิดเลยว่าสรุปมันมาจากไหนเนี่ยในการศึกษาครั้งนี้ยังทำไม่ได้ครับเพราะไม่มีตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ตอนต้นมาเทียบอาจารย์จึงแนะนำว่าดังนั้นการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของสัตว์น้ำที่นำเข้ามาเพื่อเป็นตัวอย่างอ้างอิงในทุ ทุกครั้งสำหรับสัตว์น้ำที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดจึงมีความจำเป็นอย่างเพื่อเอามาเป็นตัวเทียบนะฮะซึ่งจะทำให้การวิเคราะห์และพิสูจน์แหล่งประชากรต้นกำเนิดนั้นเป็นไปได้โดยง่ายและก็ถูกต้องมากยิ่งเมื่อเราทราบอย่างนี้ครับท่านประธานผมก็นั่งอ่านแล้วก็นั่งคิดตามไปแล้วประเทศไทยเราไม่มีกฎหมายที่จะกำหนดให้คนที่ขออนุญาตนำเข้ามาเนี่ย ต้องเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เหรอสไลด์ถัดไปครับผมก็เลยต้องย้อนกลับไปสืบค้นท่านประธานพบว่ามติ ไอ บี ซี คือมติความหลากหลายทางชีวภาพของกรมประมงครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่อนุญาตให้บริษัทเอกชนนำเข้าปลาหมอคางดำอย่างมีเงื่อนไขนั้นในการประชุม หนึ่ง ให้กรมประมงเก็บตัวอย่างครีบโดยไม่ทำให้ปลาตาย สาม ตัวเก็บตัวอย่างครีบผมก็ไปสืบค้นต่อว่าเก็บทำไมอ่ะปรากฏว่าไอ้คำคำนี้เนี่ยมันเป็นคำทางเทคนิคท่านประธานภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fin clipping การทำ fin clipping เนี่ยมันทำเพื่อเก็บ ดี เอ็น เอ โดยเฉพาะวันก่อนผมไปดูมาแล้วครับที่ ดี เอ็น เอ Bank ที่กรมประมงชั้นหกก็คือไอ้ตัวอย่างครีบแบบนี้แหละเขาเก็บเพื่อสำหรับตัว ดี เอ็น เอ ก็ตรงตามที่ท่านอาจารย์พิรดีเนี่ยว่าไว้เมื่อสักครู่นี้สองเมื่อสิ้นสุดการทดลองให้ผู้ขอนำเข้าเนี่ยแจ้งผลการทดลองกับกรมประมงด้วยอ่ามันก็แน่นอนก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นสาม ควรต้องมีมาตรการป้องกันไม่ให้สัตว์ทดลองเนี่ยหลุดลอดไปในธรรมชาติด้วยข้อสี่ในกรณีที่ผลทดลองได้ผลไม่ดีผู้นำเข้าไม่ประสงค์จะใช้ปลาต่อไป ขอให้ทำลายแล้วก็เก็บซากไว้ให้กับกรมประมงตรวจสอบนะครับทำลายแล้วเก็บซากเอาไว้ให้กรมประมงตรวจสอบไม่ใช่ทำลายฝังกลบหายไปสไลด์ถัดไปครับทีนี้พอไปฟังในข่าวท่านประธานเขาก็บอกว่ามีสองเงื่อนไขบ้างเอ๊ะเราอ่านมามีสี่เงื่อนไขอ๋อสองเงื่อนไขมันปรากฏอยู่ในหนังสือ ที่กรมประมงเนี่ย ไอ บี ซี ส่งให้กับบริษัทเอกชนเมื่อกี้เขาประชุมกันวันที่ยี่สิบสองเมษายนใช่ไหมท่านประธานออกมาสี่ข้อ แต่ถึงเวลาจริงส่งไปให้บริษัทเอกชนส่งไปสองข้ออันนี้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแต่โอเคแหละเพื่อความเป็นธรรมถือว่าบริษัทเอกชนได้รับแค่สองข้อรับอะไรไปมั่งหนึ่งให้เก็บตัวอย่างคลีบสองเรื่องของการทำลาย ตรงนี้ขอใช้เวลาตรงนี้นิดนึงเพราะตรงนี้สำคัญให้เก็บตัวอย่างคลีบก็คือ fin clipping ในน้ำยาเก็บตัวอย่างแล้วก็ส่งมาอ่ะทีนี้คือ แปลว่าอะไรท่านประธานเป็นหน้าที่ของบริษัทเอกชนนะ ไอ บี ซี บอกให้บริษัทเอกชนน่ะเก็บคลีบแล้วก็ดองใส่น้ำยาเก็บแล้วก็ส่งมาที่กลุ่มความหลากหลายทางชีวภาพสัตว์น้ำให้หมายเลขโทรศัพท์ไปด้วยข้อสองเมื่อทดลองเสร็จแล้ว ก็ให้แจ้งผลการศึกษาแต่หากผลการศึกษาเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าหมายเรียกว่าเจ๊งแล้วกันและไม่ประสงค์ที่จะทำการศึกษาต่อให้ทำลายปลาชุดดังกล่าวทั้งหมดโดยต้องแจ้งกรมประมงเพื่อส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการทำลายต่อไปด้วยปัญหาคือท่านประธานครับผมเนี่ยได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมาก็คือคณะอนุกรรมาธิการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำแล้วกันเรียกสั้นๆนะครับผมเป็นประธานเนี่ยก็พยายามครับที่จะหาข้อมูลท่านประธานเราก็พยายามหาตัวอย่างไอ้คลีบเนี่ยเราหาทำไม หาเพราะว่ามันจะมี ดี เอ็น เอ ถูกไหมครับ แล้วถ้ามันมี ดี เอ็น เอ มันก็จะไปตอบโจทย์ของอาจารย์พิยดีเมื่อสักครู่นี้แล้วมันก็จะเชื่อมได้ว่าสรุปแล้วปลาเนี่ยจากไหนกันแน่มันมาจากการทดลองจริงแล้วสองสิ่งที่ผมกำลังพยายามตามหามาเนี่ยผมประชุมกันมาวันนี้เจ็ดครั้งที่เจ็ดปาไปเดือนครึ่งจะสองเดือนท่านประธานผมยังไม่ได้เลยคือข้อเสนองานวิจัยรายงานวิจัย progression ของงานวิจัยและรายงานผลการทดลองขอกรมประมงไป ก็ไม่ได้ขอบริษัทเอกชนไป ก็ไม่ให้แต่ถ้าเราดูตามนี้ท่านประธานครับเมื่อสิ้นสุดการทดลองให้รายงานผลการศึกษาแล้วถ้าไม่รายงานผลการศึกษาแปลว่ายังไม่สิ้นสุดการทดลองหรือเปล่าหากผลการศึกษาไม่เป็นไปตามเป้าหมายและไม่อยากจะทำต่อให้ทำลายปลาทั้งหมดแล้วก็แจ้งกรมประมงเข้าตรวจสอบหลักฐานหาไม่ได้เลยท่านประธานว่าถ้าอนุมานว่าไม่ได้ทำลายแปลว่าประสงค์จะศึกษาต่อหรือเปล่าสรุปการทดลองนี้มันสิ้นสุดหรือยังครับเนี่ยและถ้าการทดลองนี้สรุปออกมาว่ายังไม่สิ้นสุดแล้วที่กรมประมงเข้าไปตรวจสอบที่แลบตอนปีหกสิบแล้วเจอสัตว์ทดลองอยู่ก็คือปลาหมอคางดำที่ขออนุญาตเข้ามาทดลองแล้ว ดี เอ็น เอ มันตรงกันหมดทีนี้อาจจะจบได้เหมือนกันนะแต่สรุปเป็นยังไงผมก็ไม่รู้พยายามใช้หน้าที่และอำนาจในขอบเขตอย่างเต็มที่ในฐานะอนุกรรมการภายใต้กมธอวสผแล้วไม่รู้จะไปยังไงจริงๆเชิญเอกชนไปก็แล้วสองครั้งขอเอกสารไปแล้วเขียนอย่างละเอียดยิบไม่ให้กรมประมงก็ไม่ให้เอกชนก็ไม่ให้มันเลยเป็นที่มาของวันนี้ท่านประธานว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะหน้าที่และอำนาจของเรามันถูกเนิร์ฟลงจากรัฐธรรมนูญของคสช.อย่างเต็มที่แล้วอ่ะอำนาจในการสอบสวนอะไรต่างๆเราไม่มีเลยท่านประธานอำนาจในการเรียกก็ไม่มีต้องฝากผ่านท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีช่วยถึงท่านรัฐมนตรีว่าการจริงว่าคำถามเหล่านี้เราจะตอบกันได้ยังไงแล้วท่านก็อาจจะถามผมกลับมาว่าไอ้หมอจะมา obsession อะไรกับหาครีบปลาเนี่ยก็เพราะว่าถัดไปครับกฎหมายเนี่ยมันกำหนดว่าห้ามนำเข้าปลาที่กำหนดนะครับพวกปลาเอเลี่ยนสปีโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่การอนุญาตนี้เป็นการอนุญาตแบบมีเงื่อนไขใช่ไหมครับท่านประธานสองข้ออย่างน้อยนะเมื่อสักครู่นี้ผมยกตัวอย่างแบบนี้ท่านประธานครับสมมุตินะสมมุติท่านประธานขอมาบ้านผมบอกหมอขอไปเที่ยวบ้านหน่อยผมก็บอกว่าได้ครับท่านประธานครับท่านประธานเข้าบ้านผมได้แต่ต้องถอดรองเท้าแต่ถ้าท่านประธานมาถึงท่านประธานไม่ยอมถอดรองเท้าแล้วเดินย่ำเข้าบ้านผมเลยหมายความว่าผมอนุญาตให้ท่านประธานเข้าบ้านไหมก็ต้องแปลว่าไม่ถูกท่านประธานก็คือบุกรุกบ้านผมถูกไหมครับอันนี้สมมุตินะเพราะฉะนั้นการอนุญาตแบบมีเงื่อนไขหากผู้ได้รับอนุญาตไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขก็เท่ากับไม่ได้รับอนุญาตสรุปสองเงื่อนไขให้ตัดครีบและให้ทำลายซากปลาแล้วเก็บเอาไว้ให้กรมประมงตรวจสอบไม่ได้ทำทั้งคู่แบบนี้เรียกว่าได้รับอนุญาตไหมถัดไปครับกฎหมายที่ผมว่าถึงก็คือตามนี้ครับแล้วก็มีโทษตามมาตราหกสิบสองโทษปรับมันก็แค่เล็กน้อยไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโทษจำคุกก็ลงกับนิติบุคคลก็ไม่ได้แต่ยังมีข้อถกเถียงกันด้วยซ้ำว่าตกลงจะใช้กฎหมายมาตรามาตรานี้ได้หรือไม่เพราะปัจจุบันมีพรกการประมงปีห้าแปดสไลด์ถัดไปครับซึ่งก็ คล้ายๆเดิมโทษหนักขึ้นนิดหน่อยกลายเป็นปรับหนึ่งล้านบาทได้แต่ในกรณีอย่างนี้ถ้าบริษัทเอกชนมีความผิดจริงการปรับหนึ่งล้านบาทนั่นก็ถือว่ากระจอกมากถัดไปครับปัญหาเมื่อสไลด์ก่อนหน้าครับปัญหาเนี่ยนะครับปัจจุบันมันไม่ใช่แค่เรื่องของการระบาดไปแล้วก็ระบาดแต่มันเป็นเรื่องที่ท่านสสนิติพลได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า มันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมมันเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติมันเป็นการทำลายอนาคตของลูกหลานไทยทรัพยากรธรรมชาติที่สูญเสียไปของประเทศไทยตีมูลค่าเท่าไหร่ปรับเมื่อกี้หนึ่งล้านบาทพอหรือเปล่าแต่จริงๆก็ยังไม่มีเจ้าภาพกรมประมงก็ยังไม่ดำเนินการใดๆแต่มีกฎหมายนี้ครับพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปีสามสิบห้ามาตราเก้าสิบเจ็ดเขาบอกว่าใครทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้แก่รัฐนะครับตามมูลค่าทั้งหมดตอนนี้ทุกมาตรการที่รัฐมนตรีเองก็ตามหน่วยการต่างๆเองก็ตามพยายามจะรับซื้อพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วใช้เงินทั้งนั้นเงินคือเงินภาษีของพวกเราและประชาชนถ้ามันมีผู้ที่ควรจะต้องรับผิดชอบเขาควรจะต้องเป็นคนจ่ายเงินนี้แทนพวกเราทั้งหมดแล้วใครครับที่ต้องเป็นเจ้าภาพรักษาการตามพรบนี้คือใครครับคือนายกรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์จนถึงบัดนี้ผมยังไม่เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ออกมาพูดเรื่องนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวสไลด์ถัดไปครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถหาหลักฐานครีบของปลาตั้งแต่ต้นได้แต่ท่านประธานลองย้อนดูอีกทีผมจะจบที่สไลด์ประเทศไทยก่อนปีห้าสามไม่เคยมีปลาหมอคางดำมาก่อนเลยเราไม่รู้จักปลาชนิดนี้ไม่มีแม้แต่ชื่อเรียกท่านประธานเข้ามา สี่ห้า ปีแรกยังเรียกชื่อกันมั่วซั่วไปหมดคนบางยังเป็นปลานิลเป็นปลาอะไรกันไปมั่วซั่วกันไปหมดปลายปีห้าสามคือธันวาบริษัทเอกชนนำเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยที่ยี่สารอัมพวาสมุทรสงครามต้นห้าสี่บอกเลิกวิจัยปลายห้าสี่เจอครั้งแรกในแหล่งน้ำตรงแถวแถวคลองตรงนั้นที่ยี่สารอัมพวาสมุทรสงครามมันคิดเป็นอื่นได้จริงๆงานวิจัยยังบอกอีกว่าไอ้ที่มันระบาดเป็นแสนเป็นหมื่นล้านตัวเนี่ยประชากรปลาหมอสีคางดำที่แพร่ระบาดในประเทศไทยมีแหล่งที่มาเดียวกันและมันเจอครั้งแรกที่ยี่สารอัมพวาสมุทรสงครามคนเอาเข้ามาครั้งแรกที่ยี่สารอัมพวาสมุทรสงครามบอกว่าเลิกวิจัยปีต้นปีห้าสี่เจอครั้งแรกปลายปีห้าสี่มีเหตุอันควรเชื่อได้อย่างยิ่งถ้าเป็นคดีอาญาแล้วประชาชนฟ้องเองเนี่ยแบบนี้ไต่ยังไงศาลก็ว่ามีมูลแต่ตอนนี้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีเจ้าภาพแม้แต่คนเดียวที่จะออกมาต่อสู้เพื่อเงินภาษีต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อมต่อสู้เพื่ออนาคตของลูกหลานของเราจึงขออนุญาตเรียกร้องผ่านท่านประธานจริงๆไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ช่วยรับภารกิจนี้จากสภาผู้แทนราษฎรช่วยรับภารกิจนี้จากฝ่ายนิติบัญญัติไปปฏิบัติการต่อด้วยครับ